กระถิน เมื่อหมักครบเจ็ดวันแล้วไปปลูกผัก ผักจะงามมากๆ เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่เคยเห็นวิธีการหมักหมักยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ โคตรง่ายเลย ใช้แค่สองอย่างเท่านั้นเอง คนซ่อมรถปลูกผักครับ ก็เหมือนกับทุกครั้งอะครับเพื่อนๆ ย่อย เป็นวิธีพื้นๆ ไม่ต้องมีเครื่องจักรเครื่องอะไรเลย ใช้มือใช้มีดใช้เขียงสับ เรามาดูกันนะ วิธีย่อยนะ ไม่ยาก เพื่อนใหม่เหมาะมากๆเลยนะ ที่ไม่เคยดูนะ ลองดูนะ แล้วไปทำดูนะ เพื่อนที่ดูบ่อยๆแล้วก็ ก็ดูอีกก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าอาจจะเบื่อสำหรับเพื่อนใหม่ก็ น่าไปลองนั่นเองนะ มีดลับให้คมๆหน่อย ไม่รู้เสียงจะเป็นไงนี่มาอยู่ตรงนี้นะ มีดลับให้คมๆ แต่ถ้าเราใส่ถุงมือมันจะลื่นมันควบคุมไม่ได้ เราก็ใส่เฉพาะฝั่งนี้พอนะ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยนะ มีทุกวันหลายร้อยคนแล้วล่ะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนใหม่ไม่เคยเห็นคลิป ก็ จะมีประโยชน์มากๆเลย แต่เพื่อนเก่าที่เห็นแล้ว ดูแล้วเบื่อก็อาจจะผ่านไปบ้างนะ เพราะว่า อุ๊ย อื้อหือ เพราะว่าคลิปมันก็จะซ้ำๆกันนะครับ อาศัยว่าเราต้องทำบ่อยๆนะ ราขาวมันจะอยู่กับผักเนี่ยไม่นาน เห็นผมทำพวกนี้บ่อยมากเลยดินหมักด้วย เพื่อนบางคนบอกว่าหมักดินแล้วไม่มีราขาว เนี่ยตอนนี้อยู่ตรงนี้วันนั้นหมักไว้นะ ราขาวขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ถ้าไม่ลืมนะ ถ้ามีเครื่องย่อยมันก็ดีนะเพื่อนๆ แต่เราต้องใช้เงินซื้อ เราก็เราทำไม่เยอะ เราก็ไม่ เราไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมนะ เราทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ๆนะ ถ้าเราจะไปลงทุนเยอะๆมันก็ไม่ไหวนะ เพราะเราเผยแพร่ความรู้เราไม่ได้ทำแบบ ธุรกิจ คิดว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวย่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาผสมให้ดูนะไม่ยาก ขอเวลาย่อยหน่อย ถ้าเกิดถ่ายไปงี้เรื่อยๆสงสัยมันกินเวลาเยอะ โอเคนะ เดี๋ยวย่อยก่อนนะ มาดูกัน ย่อยเสร็จก็จะข้ามอีกแล้วเพื่อนๆ นี่นะ น้ำปลาหมัก นี่กากน้ำตาลนะ เดี๋ยวเพื่อนใหม่จะสงสัยว่าอีกขวดหนึ่งคืออะไร นี่นะเห็นไหมครับนี่ วิธีผสมก็ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนกับทุกครั้งอ่ะ ถ้าเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ตั้งใจดูนะ ครั้งเดียวก็น่าจะจำได้แล้ว เราก็ใส่ลงไป กระมังนี้มันจะเล็กไปหน่อยนะ เพราะว่ามันเยอะรอบนี้ นะ นี่ ทำไมถึงค่อยๆใส่รู้ไหมก็เดี๋ยวเราจะโรยลำเป็นชั้นๆไป มันจะดีกว่า เพราะว่า ทำทุกครั้งก็คล้ายๆกันแต่เราก็จะปรับไปนิดหน่อยนะ นี่ กระถินที่สับเสร็จแล้วนะนี่นะ ก็ใส่รำรำ นี่นะเห็นไหมเพื่อนๆนี่ลำนะลำนะก็โรยไปโรยทั่วๆเป็นชั้นๆอ่ะเดี๋ยวเราจะสลับทีละชั้นนะ การผสมมันจะง่ายหน่อยนะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะที่เป็นกระถินนะเราเน้นไนโตรเจนสูงๆเลยนะ มันจะทำให้ผักโตไวมากๆ ก็ใส่เป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นนะนะ นี่ไม่ยากนะไม่ยากนะ พยายามทำง่ายๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่จะได้ดูแล้วก็ จะได้ ทำตามได้ง่าย นี่นะ ใส่ไปก็พอประมาณแล้วเราก็โรยลำลงไปอีกชั้นหนึ่ง อยากให้ผักงามๆก็ใส่ลำเยอะๆ เพราะลำเนี่ยมีไนโตรเจน หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ผมไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะแต่ว่าเขาว่าวิเคราะห์มาแล้วมี หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วในกระถินถ้าหมักแล้วก็มีไนโตรเจนอีก นี่อย่างงามๆใส่ไปเลย เพราะว่าลำรอบนี้ซื้อมาจากต่างจังหวัด ซื้อได้ถูกหน่อย พอย่อยเสร็จก็ใกล้จะค่ำอีกแล้ว เมื่อกี้มายังไม่ค่ำนะ นี่นะ ที่จริงถ้ากองกับผ้าใบมันจะเห็นชัดกว่านะ แต่นี้ผ้าใบยังมีดินหมักอยู่ตรงนั้นเลยก็เลย ไม่เห็นภาพเท่าที่ควร จะเอาเข้ามาใกล้ก็ไม่มีคนถือกล้องให้นะ ก็ให้นึกถึงขนมชั้นนะนะเนี่ยเป็นชั้นๆ เห็นนะ เห็นนะครับ แล้วก็ใส่ลำลงไป นี่ เดี๋ยวลองคุยดูก่อนนะว่ามันเป็นไงบ้าง อีกถ้วยดีกว่า ไม่รู้ใส่ไปกี่ถ้วยนะ คือไม่ต้องไปชั่งไม่ต้องไปอะไรใช้กะกะเอาเนี่ย สี่ถ้วยห้าถ้วยอยากใส่ก็ใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เอาล่างขึ้นบน บนลงล่างนะ ดีที่ว่าเราใส่ลำไว้เป็นชั้นๆนะ มันก็จะง่ายหน่อย ขอโทษเพื่อนๆเดี๋ยวจะใส่แว่นก่อนนะ เดี๋ยวฝุ่นเข้าตา อืม คนให้มันเข้ากันที่สุดเลยล่ะ มันจะได้ย่อยได้ดี ต้องกั้นหายใจไว้ เพราะมันมีฝุ่น แต่มันก็ไม่อันตรายอะไรนะ แต่เราก็ พยายามอย่าไปหายใจมันเข้าไป นี่นะ ไม่ยากใช่ไหม ขั้นตอนไม่อยู่แค่นี้ส่วนผสม มีลำ ก็กระถินสับ กระถินสดนะมาสับนะ ทุกทีจะใส่อาหารไก่ไข่ แต่นี่อาหารไก่ไข่มันหมดเราก็ไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ลำนี้ต้องใส่นะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่ น้ำปลาหมัก ถ้าน้ำปลาหมักไม่มีน้ำเปล่าก็ได้ น้ำ อี เอ็ม ก็ได้ หรือ น้ำหมักอะไรหน่อกล้วยหรืออะไรก็ได้ ที่มันเป็นของเหลวอะนะ นี่นะ แล้วกากน้ำตาล สำคัญมากๆเลยนะ สองอย่างนี้ต้องมีนะ ลำด้วย สามอย่างอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมกัน ต้องแข่งกับเวลาแล้วมันจะมืดเดี๋ยวภาพมันจะไม่ได้อีก เท่าที่ประสบการณ์ที่เคยทำมานะ ประมาณนี้นะ ขนาดนี้เนี่ยเนี่ยหรือว่ากำลังหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยกำลังซักผ้านะ เต็มๆเลยนะ น้ำก็ประมาณนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะกว่านี้ เดี๋ยวมันจะ ไม่เกิดอะไรเลย เพื่อนๆบางคนเคยถามว่าหมักแล้วไม่เกิดอะไรเลย แสดงว่ามันแฉะไป นี่นะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ หมดแล้วนะ น้ำเปล่าก็ได้นะ กากน้ำตาล ก็ แก้วกาแฟหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ให้นึกถึงแก้วกาแฟนะ มากกว่านั้นนิดนึงก็ไม่เป็นไร เราก็กะเอา ดูนะ ดูนะ เนี่ยหนึ่งแก้วกาแฟละ เนี่ย ใครว่ายาก อ่า ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ มือใหม่นะ อย่าใส่น้ำเยอะนะ มือใหม่ส่วนใหญ่จะกังวลว่าถ้าน้ำน้อยไป กลัวว่าจะน้ำน้อยอ่ะ พอใส่น้ำเยอะปุ๊บมันจะไม่เกิดอะไรเลย เราก็ดูให้มันละลายให้หมดอะพูดง่ายๆอืม ถ้าเอามือล้วงไปเดี๋ยวต้องไปล้างมืออีกแต่มองเขย่าแล้วก็มองดูก็น่าจะได้อยู่ นะ ก็ราดให้ทั่วๆแค่นี้เอง แล้วเราก็ลองสัมผัสดูว่ามันจะลงไปถึงข้างล่างไหม คุยเลยดีกว่าเพื่อนๆคุยเลยดีกว่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราอาจจะต้องผสมอีก ดูแล้วน่าจะพอนะเพื่อนๆ ยังไงใน ในกระถินเขาก็มีความชื้นอยู่แล้ว ถ้าเรากลัวไม่พอเดี๋ยวมันจะแฉะเกินส่วนใหญ่มือใหม่จะพลาด ขนาดผมทำบ่อยๆยังพลาดเลยแฉะไปเงี้ย การที่เราใช้มือคนเนี่ยมันจะดีที่สุดมันจะสัมผัสได้ถึงความชื้น ร้อนจริงๆเลย นี่แหละพอแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูที่หมักไว้แล้วนะเพื่อนๆที่มันเป็นแล้วด้วยนะ น่าจะเกินสิบวันแล้ว เดี๋ยวนะ เรามาชมที่หมักไว้แล้วประมาณ น่าจะเกินสิบวันแล้วผมทำคลิปไว้แล้วนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วต้องเข้าไปดูใน ในช่องตัวเองถึงจะรู้ตอนนี้ เข้าไปดูไม่ได้แล้วเรามาดูของของที่หมักไว้แล้วดีกว่า ถ้ามันเป็นราขาวโทษนะ มันเป็นอยู่แล้วไอ้ช่วงเจ็ดวันแรกถึงบอกว่าถ้าแค่เจ็ดวันเนี่ยไปใช้เนี่ยนะสุดยอดมากๆเลยแต่นานจากนั้นก็ยังใช้ได้ นี่นะดินหมักที่เราหมักเอาไว้นะนู่นนะ ต้องทำบ่อยๆนะ ปุ๋ยหมักดินหมักมันจะมันมันก็มีอายุของมันนะ นี่ อือหือเพื่อนๆเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่นะตอนนั้นหมักในกระมังมีทำคลิปไว้แล้วนี่ ราขาวเยอะมากๆเลยเห็นไหมนี่โอ้โหกินถึงข้างล่างเลยเห็นไหมนี่ ข้างบนก็ ผมคุยขึ้นมามันชื้นไงข้างล่างถ้าใส่น้ำมากไปมันก็จะชื้น แต่ก็ถือว่าโอ้โหกินถึงข้างล่างนี่แหละ ผักจะชอบมากๆดูนะนี่แหละโอ้โหมีควันเลย ยังอุ่นๆอยู่ นี่แหละนี่แหละ เนี่ยข้างล่างจะแฉะก็มีนี่ มีแฉะบ้างเดี๋ยวแฉะแฉะเราก็เก็บไว้ไว้ทำผสมกับทีหลังได้ อือหือเห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละ มันเป็นโปรตีนราขาวอ่ะถ้าไม่มีราขาวเราไปใส่ผักก็จะไม่ค่อยงามแล้ว นะ นี่แหละ เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีนึงนะให้ดูนะว่าทำแล้วมันจะเป็นราขาว แล้วก็มีเพื่อนๆถามว่า หมักดิน หมักแล้วมันไม่มีราขาวผมก็บอกว่ามันน่ะน้ำมาเยอะไปมันจะแฉะ เดี๋ยวมาดูคลิปล่าสุดกันเลยนะนี่นะดินหมักนะ ประมาณ น่าจะเกินสามวัน ที่บอกว่า ช่วงห้าวันเนี่ยเอาไปปลูกผักได้เลยผักมันยังงามมากๆเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันเห็นเห็นกันเลยนะ ยังไม่ได้เปิดนะตั้งแต่วันนั้นหมักมาประมาณสามวันนะ มีทำคลิปไว้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นราขาวมันนี่ เห็นไหมเพื่อนๆเป็นเม็ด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 เนี่ยเห็นไหมนี่แหละ ตอนนี้ไปปลูกผักได้เลยโอ้โหร่วนโอ้โหกินไปถึงข้างล่างด้วย แต่กำลังอุ่นๆอยู่อือหืออุ่นๆอยู่ ราขาวถึงข้างล่างเลยนะเนี่ยดูนี่ นี่ เนี่ยประมาณสี่ห้าวันละ เอาไปปลูกผักก็ได้แล้วหรือไม่ก็จะสักเจ็ดวันก็ได้ แต่ข้างล่างยังอุ่นๆอยู่เลยนะนี่ นี่แหละดินหมักมันดีตรงเนี้ย มันจะมีพวกไข่มดไข่ด้วงไข่แมลงนะ ถ้ามันโดนหมักแบบเนี้ยมันจะตายหมดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเกิดในกระถางเรา เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เพื่อนๆนี่ ราขาวทั้งกองเลยนะนี่ วันนั้นทำคลิปไปแล้วนะนี่โอ้โหกินถึงข้างล่างเลยอุ้ยยังอุ่นๆอยู่เลยนี่ อุ่นๆอยู่เลยเหมือนกับ เหมือนกับน้ำร้อนอุ่นๆน่ะ เนี่ยอะไรก็ตายหมดไม่มีอะไรอยู่ได้เลยเนี่ย เชื่อยังว่าดินหมักมันดีตรงนี้แล้วผักก็จะโตไวด้วย ดินหมักปุ๋ยหมักนะแล้วก็น้ำปลาหมักใช้แค่สามอย่างแค่นั้นเอง ของผมนะ แล้วก็อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะไม่มีเคมีเลยผักก็จะงามมากๆดูนะ เนี่ยผักกาดขาว คะน้าก็มีอยู่แถบนู้นนู่นคะน้า นี่ผักกาดขาวผักกาดขาวเป็นอะไรที่ปลูกง่ายเหมือนกันตอนนี้กำลังจะลองปลูกเคลดูนะสั่งเมล็ดมาแล้ว มีเพื่อนๆตอบว่าผักพวกนี้ปลูกง่ายใครๆก็ปลูกได้ลองปลูกเคลให้ดูหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะปลูกให้ดู สั่งเมล็ดมาแล้ว นะ <laughs> มีต่อว่ามาด้วยนะแต่ไม่รู้ตัวเขาได้ทำหรือเปล่า มนุษย์เราก็จะแบบนี้เพื่อนๆดีก็เงียบไม่ดีไม่ชอบก็ต่อว่า แต่เพื่อนๆของผมส่วนใหญ่ก็ ก็ดีทุกคนนะที่ไม่ดีมีไม่กี่คนหรอก นี่นะ เข้าใจนะครับเพื่อนๆครบถ้วนนะเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนนะเอ้ย แขวนไมค์ไว้ดีกว่า แขวนไมค์อะไรก็สะดวกที่สุดนะ แต่เสียงอาจจะไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ อันนี้ เดี๋ยวหันมาใกล้ๆก่อนดีกว่านี่นะ โหร้อนเหมือนกันไม่รู้แสงจะเป็นไงหกโมงแล้วเคารพธงชาติละ กฐินนะปุ๋ยหมักพืชสดนะอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ วิธีผสม เนี่ยทำให้เห็นแล้วเพื่อนๆไม่ยากง่ายๆ ท่านที่เคยดูแล้วจะดูอีกก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ลองทำดูนะแต่ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ก็ยังมีประโยชน์มากๆเลยมือใหม่ๆมันทำไม่ยากแล้วผักมันก็จะโตไว ใส่อะไรไปบ้างเมื่อกี้บอกแล้วนะ เจ็ดวันขึ้นไปก็เอาไปใช้ได้ นี่นะวันนี้วันที่ วันที่หนึ่งเดือนสามหกแปดนะผมไม่ได้สต็อกคลิปนะคือทำคลิปไปก็ลงไปตลอดแล้วไม่มีการเก็บคลิปนะเพราะว่าเครื่องเราเก็บคลิปไม่ได้โทรศัพท์เราเก็บเก็บแล้วเครื่องมันอืด เครื่องมันจะช้า เพราะมันโบราณโทรศัพท์นะอาศัยว่าแค่พอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูได้ก็ก็น่าจะพอแล้วเนาะ แล้วก็ ประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยราขาวจะขึ้นจะร้อนมากๆเลย จุ่มลงไปนี่ร้อนเลยอ่ะไข่เนี่ยเอาไข่ลวกมาใส่นะเอาไข่ไก่นะมาใส่ไว้นะ คืนนี้ใส่นะสมมุตินะที่กำลังร้อนๆนะพรุ่งนี้เป็นไข่ลวกนะเชื่อมันร้อนขนาดนั้น แล้วบางคนก็กลัวว่าไอ้กากน้ำตาลจะมีเคมีตกค้างหรือเปล่านะไม่มีเขาพิสูจน์มาแล้วไม่มีเคมีตกค้าง เพราะการที่มีเคมีเนี่ยจะไม่มีเชื้อรา ถ้ามีเชื้อราได้แสดงว่า ในเนี้ยเคมีไม่มีมันถูกย่อยไปหมดแล้วแล้วกลายเป็นอาหารของเชื้อราแล้ว แล้วผมปลูกผักก็งามมากๆเลยนะ อะไรอีก ดินหมักเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะนี่ราขาวขึ้นเต็มแล้วประมาณสี่วัน สามสี่วันแล้วแหละทำทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆมันต้องแบบนี้ถ้าใส่น้ำเยอะไปมันจะแฉะมันจะไม่เกิดอะไรเลย ถ้าสมมุติใส่น้ำเยอะไปใช่ไหมไม่ว่าปุ๋ยหมักหรือดินหมักเนี่ย มันแฉะใช่ไหมเราก็ทำของใหม่ขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งเลย ไม่ต้องใส่น้ำนะผสมเหมือนที่ผมผสมอ่ะแล้วก็มาผสมกับของเก่า แล้วก็หมักเอาไว้ มันจะทำให้ความชื้นอ่ะมันถูกกระจายดูดถูกของใหม่ดูดความชื้นไปมันถึงจะเป็นเชื้อราขาว เข้าใจนะครับ ดูเหมือนคนจริงจังนะเราก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะนะสงสัยก็ถามมา ชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะไม่ต้องมาต่อว่านะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิง ความรู้ก็มีในนี้แล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ เจ็ดวันเอาไปใช้ ใช้เกินกว่านั้นก็ได้อันนู้นน่าจะเกินสิบ สิบกว่าวันแล้วราคาเริ่มจะหมดแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ถ้าไม่ชอบใจก็เอามาผสมกับของใหม่อ่า หรือว่าถ้ามันแฉะมันเปียก เราก็เลือกแห้งๆที่มันมีราขาวแยกออกมาแล้วแฉะๆมาผสมกับของใหม่เดี๋ยวมันก็จะเป็นของใหม่ไปด้วยกัน แล้วก็คลุมผ้าไว้คลุมผ้าใบนะ เดี๋ยวคลุมให้ดูเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะนึกบอกคลุมผ้าใบแล้วก็ไปเก็บในที่ร่ม อย่าให้โดนน้ำโดนแดด นะ เดี๋ยวจะคลุมให้ดูเป็นคร่าวๆนะ ทำให้มันเป็นกระโจมหน่อยนะนี่แบบนี้นะนี่ เพราะว่าถ้าเกิดมีฝนมีอะไรมันจะได้ไหลลงไม่งั้นถ้ามันเป็นแอ่งลงไปเนี่ยถ้าเกิดผ้าใบเรารั่วน้ำเข้าเสร็จเลย หกโมงแล้วเพื่อนๆไม่รู้แสงจะเป็นไงบ้างนะ มันติดไอ้ดินนี่นะ มันก็ไม่สะดวก แล้วก็ มีเสียงขอโทษนะ เอาหินทับไว้ด้วยนะ เนี่ยแบบเนี้ยทับสี่สี่ด้านเลยการลมมันมาพัด ครบถ้วนนะครับ ง่ายๆนะไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเลยผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทำได้ แล้วก็จะได้มีผักอินทรีย์ปลูกเองกินเอง เพราะอนาคตวันข้างหน้าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันเราต้องผลิตผักกินเองถ้าเราไม่เริ่มจากวันนี้ เวลาเราจะทำจริงๆเนี่ย มันนึกไม่ออกว่าจะทำยังไง ไม่มีที่ก็ทำได้ใช้กระถางเนี่ยเนี่ยกระถางเนี่ย ครั้งละห้าลูกสิบลูกก็ได้ค่อยๆเพาะไป แล้วมีปัญหาก็ถามเข้ามา แต่ว่า ถ้าไม่ดูคลิปเลยแล้วอยู่ๆถามว่าผสมยังไง ก็แสดงว่าท่านน่ะไม่ได้ดูคลิปเพราะในคลิปเนี่ยบอกหมดทุกอย่างแล้ว เปิดคลิปปุ๊บ ผสมยังไงไม่เห็นบอกวิธีผสมโอ้โหผมนี่ปวดหัวเลย ถามมันนี่ผมตอบทุกตอบทุกคลิปเลยนะไม่เคยเว้นคลิปใครนะนอกจาก เขาตอบว่าผมจะบล็อก ให้ไปดูที่อื่นไม่ต้องมาดูเลยไม่ต้องมามาเป็นเพื่อนกันเลยนะ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ